ต้มกับตำบักหุ่งพี่น้องป้าตีปู คนนะ
สวัสดีจ้า พี่น้องจ๋ามากินข้าวนำแพจ้า เฮ็ดได้ต้ม
เอาน้ำขึ้นหลายกวดเลย
แม่เอามาแม่หิวน้ำ ต้มกะตำบักหุ่งจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้ มื้อนี้แพส่งของอยู่เด้อจ้า แต่ว่า
สวัสดีครับ
วันที่ วันที่สิบ
โอ้คือหอนเนื้อเอาเนี่ยพี่น้อง
วันที่สิบสี่สิบสามสิบสี่เพชรบ่ได้ส่งของเด้อพี่น้อง สิบสามส่งอยู่สิบสี่ เพราะว่าเพิ่นสิอั่น มีงานบวงสรวง เพชรเพราะว่าเพชรออกอันนั้นนำเพิ่นเพชรก็สิไปเฮ็ดนำเพิ่นจ้ะ
ต้ม ต้มงัว ต้มเปี๊ยะๆเนาะ มีน้ำตำฮึ
แจ่ว
สดน้ำกับสด
แจ่วก็มีแจ่วขม อืม เปื่อย
เปี๊ยะครับ ว่ามันเป็นอย่างนี้ค่อยค่อยค่อยเก่งค่อย ไล่ค่อยตึง ว่าแม่นข่อยเป็นเสียเส้นเด้อ <laughs> ข่อยอยากเสียเส้นแล้ววะ มันปวด มันตึงมันปวดไหมพี่น้อง
บ่แม่นข่อยเสียเส้นเลยเจ้าแต่เลียตุน
จำ จำอีปู
พาเพชรไปเอาของ มาเฮ็ดมื้อเช้า ขี่มอไซค์ ไปรอบโอ้ย ไปรอบใดแม่งเข้าตายามนั้น
อืมแม่งเป็นหยังกับบ่ถือกับตาข่อยอีหลี ข่อยนี่บ่ แม่งกับอิหยังมาเข้าตา
เข้าแล้ว ออกซื่อๆบ่ได้เดะหนิ
เสียเงินผู้เนี้ย
ถ้าบ่ อืม
ดีนะ แปลว่ายังเอาออกให้เมื่อกี้สามตัว สามสามเที่ยวบุญเอ้า เป็นบุญหรือเป็นบาปเป็นกรรมอิหยังบุ เป็นบาปเป็นบุญเป็นกรรมอิหยังบุ ตาเดียวเนี่ยสามเทียน่ะ ขี่รถไป เอาเจ้าพี่น้อง ไม่ไม่ มันเข่าตาก็มาเข่าหู คนอหย่างบุหอม นี่เขามาเห็นห้างก็หรือบุ ตาแต่หน่อยนึงมันคิดว่า คิดว่าหั่งคือเดี๋ยวบินเขาเลย กับหูคือกัน คำคำนี่ นั่งคุยกับหมู่บ่ได้ คุยกับคนบ่ได้ ต้องรีบเข้าบ้าน ก็สั่น
แมงเข้าหู
ก็สั่นก็หา หาหูฟังหรืออิหยัง หาสำลีหรือหูฟังมาอุดหูไว้ ถ้าได้นั่งข้างนอก ถ้าสั่นแม่งเข้าหู คนอื่นบ่เป็นหยังเลย เนาะ ก็เป็นบ่คือหมู่
เป็นต้องได้หาหมอโลด
ไปหาหมอธรรมดาก็บ่หาย พู้น ไปหาหมอเฉพาะทางพู้นคลินิกพู้น ไปหาหมอโรงพยาบาล ก็จะเอาน้ำเกลือล้าง ว่ามันระคายเคือง น้ำเกลือล้างหาเอากล้องไฟฉายส่อง
บ่มี
พี่ตามึงหาอิฐนั่นล่ะหาอิฐของเขาเจ้าคือกัน ไม่มี มันระคายเคืองเฉยๆว่าซั่นมานอนปวด
ตอนแมงสาบเข้าหูยังเป็นตาย้าน แมงสาบตัวส่ำนิ้วก้อยพี้เข้าไปได้จั่งใด
แมงสาบน้อยแมงบ่แม่นแมงสาบแมงสาบคือยังทั่วไปเดะแมงสาบป่าแมงสาบอันนั้นแหม แมงสาบ
เขาเอิ้นแมงสาบอิหยังข้อยก็เอิ้นบ่ถูก ตัวใหญ่ใหญ่อะ บ่แม่นคือแมงสาบบ้านเราเดะ
บ่แม่นแมงสาบในบ้านเดะแมงสาบคือจั่งแมง อิหยังวะ แมงอยู่ในน้ำแหม มันบ่แม่นแมงสาบหรอก มันแมงแมงอยู่ในน้ำแหมพี่น้อง เข้าหู แล้วก็อาบ มันมาอาบน้ำซื่อซื่อ อาบน้ำ โพน้ำ โพน้ำล้างยาสระผม เข้าตาปึ๊บ เรียกมันว่ายาสระผมแม่งเจ็บมัน เฮ็ดจั่งใดบ่ออกให้คนเบิ่งไปอานามัยก็ อนามัยบอกไปโรงบาล โรงบาลล้าง ให้ยามากิน ทนบ่ได้ ไปร้อยเอ็ด หมอ กล้อง ส่อง หยิบออกมา นี่ไงปีกแมลงปักตาว่าซั่น หยิบออกมาให้เออ ถ่ายรูปออกมาให้มึง เฮ้ย ถ่ายรูปแล้วเนาะอยู่ในคอมเพิ่น
เขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดออกหนิ
ครีมแล้วบีบออก
มันมาถึงด้วยตาทำไม
ครีมนะ
เคลียร์ออกว่ะ
บ่แล้วหยิบออกอะ
ปาดให้เจ้า
ครีมหมอแหม
ติ
เออ
เจ้าก็เหมือนตาไว้ซั่นน่ะ
ก็มื่นตาแล้วหลับตาสิเพิ่นสิเอาออกได้ซะบ่
บ่ย้านบ่
เอา ก็เดี๋ยวเพิ่นก็บอก
ย้านบ่แม่นย้านมันถึกด้วยตาแหม
ข่อยบ่เห็นเนาะ ข่อยก็เอาข้างเข้าไปจังซี่ปั๊บจังซี่ก็เอาหน้าเข้าไปข้างไว้จังซี่
อืม
ลืมตา เพิ่นก็เพิ่นก็ลืมตามันเข้าข้างใดข้างซ้ายบ่เพิ่นก็ถามว่าข้างซ้าย
อืม
เขาเจ้าก็ตาซ้ายแนม
เพิ่นให้เลือกไปเลือกมาอยู่บ่
เรียกไปเรียกมาเดี๋ยว เอาลงเอาขึ้น
เออ
ชำเลืองไปชำเลืองข้างซ้ายข้างขวาเพิ่นก็
อืมอืมอืม
บอกเนาะ เพิ่นบ่ได้เบิ่งเจ้าเด้ เพิ่นบ่ได้มาจ้องจังซี่เพิ่นบ่ได้จังไดเพิ่นเบิ่งในคอมเพิ่นพู้น
เอาเหรอ
อืม
เออเขาว่าแต่เพิ่นมาจ้องเบิ่งตา
อืมมันก็มีเครื่อง เครื่องว่าไปเฮาก็เอาข้างเข้าไปปึ๊บ
เออ
เฮาก็ มันก็มีไฟของมันดอก
หุ่นมันเปิดพื้นอยู่ในจอพุ่นติ
เยี่ยม เพิ่นก็บอก หลับตาขึ้นเอ้ย เฮ็ดขึ้นเฮ็ดลงอิหยังเพิ่นก็บอก เพิ่นบ่ได้มาจับที่มึงเด้
เออเขาว่าแต่เพิ่นจับพี่
บ่ เขาบ่ได้จับพี่เด้ ก็จะมันสิแพงบ่ กล้องส่องเห็นฮอด มึงตาเปล่าบ่เห็น มึงตาเปล่าบ่เห็นพี่น้อง สมราคาเขาเจ้าอยู่ เสียไปจักบาทแม่
เจ็ดถึงแปดร้อย
ประมาณนี้ล่ะ
ส่ง พี่น้องปลาแดกรอบนี้มีแต่งามๆพี่น้อง ตัวงามอวยสวยอยู่ พี่น้องอยากได้ปลาแดก สั่งได้เด้อจ้ะตัวงามงาม ปลาแดกปลาขาวแหม
ตาคน
ไปไปก่อนพี่น้องเพชรจะไปเฮ็ดของขายเพชรจะไปเฮ็ดของส่ง ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า